เหลือสามสัญญาจากเจ็ดนะครับ
อืม
โดยการรวมระบบอาณัติสัญญาณเข้าด้วย ซึ่งการรถไฟเห็นว่าข้อมูลที่นำเสนอเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ก็คือไม่จริงอะไรนะ
อืม
เป็นการสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับการรถไฟก็เลยชี้แจงบอกว่าเนี่ยได้ทบทวนการแบ่งสัญญา จากประสบการณ์ที่ได้ดำเนินการมาในอดีตสองแนวทางโดยแนวทางแรกเป็นการรวมอาณัติสัญญาณไว้ในสัญญาเดียวกันกับงานโยธาเช่นการก่อสร้างรางคู่
อืม
ช่วงชุมทางจีระนครขอนแก่น โครงการรถไฟทางคู่ฉะเชิงเทราคลองสิบเก้าแก่งคอย แนวทางที่สองเป็นการแยกอาณัติสัญญาณออกจากงาน โยธาคือโครงการรถไฟรางคู่ระยะที่หนึ่งประกอบด้วย งานโยธาสิบสัญญางานอาณัติสัญญาณสามสัญญารวมแล้วสิบสามสัญญานะ
อืม
หลังจากผลการดำเนินงานคือคือมันมีทั้งสองส่วนที่จ้าง ประมูลทีเดียวทั้งทั้งอาณัติสัญญาณและโครงสร้างก็คือรางรถไฟแล้วก็อาณัติสัญญาณก็คือ พวกไฟต่างๆเนี่ยนะครับคือรถไฟวิ่งทางเดียวหรือสองทางก็ต้องมีไฟแดงไปเกี่ยวนะ
อืม อืม
ก็จะมีอาณัติสัญญาณบอกบอกอยู่นะมันก็มีการจัดจัดประมูลไปแล้วนี่ทั้งสองส่วนแหละมันทั้งสองส่วนเนี่ย ทั้งที่รวมอาณัติสัญญาณกับโยธากับโยธาแล้วก็อาณัติสัญญาณเนี่ยแยกกันเนี่ย
การเปลี่ยนรูปแบบก
ก็มีการดำเนินการทั้งส่วนแล้วทางรถการรถไฟก็นำสองส่วนเนี้ยมาประเมิน
อืม
ว่าอ่ะที่ประมูลไปนี่อันไหนมันดี มินดีเสียมัน ควรจะมีการปรับปรุงอะไรนะครับนะ
อืม
เขาบอกว่า จากการประเมินนะจากการที่มีการแยกอาณัติสัญญาณออกจากงานโยธา ตามที่ซุปเปอร์บอร์ดกำหนดไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะว่าเกิดปัญหา หลายประเด็น เช่นการเริ่มต้นงานผู้รับเหมาอาณัติสัญญาณล่าช้าเนื่องจากการจัดซื้อจัดจ้างไม่เป็นตามแผนที่ วางไว้
อืม
นะครับ เพราะว่า ผู้รับจ้างงานโยธาก่อนผู้รับจ้างงานอายัดสัญญานี้สองปี ซึ่งตามหลักการต้องได้ผู้รับเหมางานโยธาและงานอาณัติสัญญาณพร้อมกันจึงจะส่งผลให้
ทางกว่าเก้าร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร รถไฟรางคู่ก่อให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญคือ
ผู้รับเหมางานโยธา
หนึ่ง
ขาดข้อมูลในการ
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เกี่ยวกับการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณ
เพิ่มความสามารถในการรองรับปริมาณการขนส่งสินค้า
ก็คือโยธาก็มาส่วนโยธาอาณัติสัญญาณก็มาส่วนอาณัติสัญญาณ
ทั้งภายในประเทศและสินค้าผ่านแดน
กว่าอาณัติสัญญาณจะมาก่อสร้างได้โยธาก็ต้องเสร็จก่อน
กับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี
ไม่ได้สร้างไปพร้อมกันใช่ไหมบางทีก็
อืมอืมเหมือน มันเหมือนต่างคนต่างทำอยู่ไงอืมอืม
ต่างคนต่างทำไงข้อมูลของโยธาก็ไม่มีให้อาณัติสัญญาณอะไรประมาณนี้นะครับนะ
อืม
ก็ทำให้งานเนี่ยมีความล่าช้าการเปิดให้ บริการเดินรถเนี่ยก็ล่าช้าเพราะต้องรอกว่าผู้รับเหมางานอนุสัญญาณทำงานแล้วเสร็จ
อืม
ก็สองปีอะ
อืม
โยโยธาเสร็จแล้วกว่าจะมาทำอนัตสัญญาณด้วยเนี่ย
อันนี้เฉพาะที่ช้าไปนะสองปี
ครับ
อืม
มันพอมีการแบ่งสัญญา
อืม
ส่วนการแบ่งสัญญาโครงการเด่นชัยเชียงของจากเจ็ดสัญญาเหลือสามสัญญา ก็มาจากประสบการณ์
อืม
ที่การรถไฟเขาไป วิเคราะห์ประเมินแล้วเนี่ยนะบอกว่าการแบ่งสัญญาน้อยเนี่ยมีข้อดีมากกว่าการแบ่งสัญญาย่อย
อืม
นะครับเพราะว่าในด้านของการบริหารสัญญาเป็นสัญญาย่อยหลายสัญญาทำให้การบริหารจัดการโครงการจะเกิดการทับซ้อนกันนะเช่น การขออนุมัติทำงานต้องเสนอทุกสัญญา ได้แก่การขอขออนุมัติแผนงานก่อสร้างการประกันภัยต่างๆเนี่ย
อืม
ทั้งทั้งเครื่องจักรก่อสร้าง การขออนุญาตเนี่ยมันต้องขออนุมัติทีละสัญญาสัญญาในเจ็ดสัญญานี่เวลาอนุมัติใช้เวลานานใช่ไหมแต่ถ้าสามสัญญาเนี่ยอ่ะมันก็
อืม มันเลยยุ่งยาก อ่า มันเกิดความยุ่งยากอ่า
อนุมัติเร็วกว่า
อืม
โอ้หลายอย่างนะทั้งอุปกรณ์ต่างๆเครื่องจักรสำนักงาน สนามที่จะมีการก่อสร้างนี่นะ เพราะฉะนั้นการประสานต้องประสานกับส่วนราชการผู้ว่าจ้างอื่นๆด้วยนะครับ
อืม
การควบคุมงานอาจจะมีการวินิจฉัยสัญญาแตกต่างกันในหัวข้อการพิจารณาเพราะในสายใต้ก็บอกว่า
การขนส่งสิน
มันทำไม่เหมือนกันนะ
อืม
บางบางที่บางแห่งมันก็เละมากเลย
อื
<laughs> ในสายใต้ทบประมูลแล้วเนี่ยคนละสัญญาสัญญาเนี่ยเดี๋ยวจะเหมือนอบตใช่ไหมที่ถนนไม่ตรงกัน
ม
อืมเออ
นะ <laughs> แต่นี่ถนนตรงกันแหละแต่ว่าก็จะมีส่วน
ทางรถไฟไม่ตรงไม่ตรงกันในยุ่งเลยนะคะ
<laughs> มันจะมีส่วนอื่นที่ที่มันมันไม่แมทกันอะไรประมาณนี้นะมันก็มีอยู่นะที่ที่เห็นฟังเสียงสะท้อนกันอยู่นะครับ ในด้านงบประมาณกรณีการแบ่งสัญญาใหม่การลดค่าใช้จ่ายดำเนินการ ค่าใช้จ่ายในการเตรียมการการก่อสร้างค่าใช้จ่ายสำนักงานสนามค่าใช้จ่ายในการจัดเตรียมบุคลากรเนี่ยมันจะประหยัดกว่า
อืม
ถ้าแบ่งสัญญาย่อยนะครับเพราะฉะนั้นการรถไฟจึงควรเห็นควรแบ่งสัญญาโครงการเป็นสามสัญญาในสายเหนือนะครับรวมถึงและก็รวมอานัตสัญญาต่างๆด้วยแล้วก็มีการรายงาน กระทรวงคมนาคมรายงานคอรอมอนุมัติ สองสามครั้งที่ผ่านมานี่นะก็อนุมัติโดยคอรมออยู่แล้วนะครับนะ
อืม อืม
ก็สัญญา สายเหนือที่เจ็ดสัญญาและมีงานโยธาหกสัญญาอนัตสัญญาหนึ่งสัญญาเนี่ย นะครับที่แต่งตั้งก่อนหน้านี้เนี่ยโดยคอสอชเนี่ยโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังไม่มีการรายงานผล ก็เลยถูกยกเลิกไปก่อนหน้านี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นประเด็น
อืม
รายละเอียดที่มันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะมันต้องนั่งอธิบายถึงจะเข้าใจไม่ใช่มองภาพรวมแล้ว อาจจะจะเข้าใจกันง่ายๆนะและสัญ ราคาที่มันแพงขึ้นก็มีการชี้แจงกันหลายรอบแล้วว่ามันเพราะว่า ราคาเหล็กมันเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังเอาประเด็นนี้มาพูดกันเยอะมากนะ
อืมอืมอืม
บางส่วนบางตอนของเส้นทางทั้งทางสายใต้แล้วก็สายเหนือสายอีสานเนี่ยมันก็มีรายละเอียดไม่เหมือนกันด้วย
อืม
ครับ
จะเอามาเทียบกันเป็นตัวเลขเป๊ะๆมันก็ยากยกตัวอย่างเช่นสายเหนือเนี่ยอาจจะแบบมีอุโมงค์มีอะไร
อืม
อืม
มากกว่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็คือต้องไปลงรายละเอียด
ครับมันต้องได้บริษัทที่มีเทคโนโลยี
นะคะอ่า
อ่าที่ที่ดีกว่าในสายใต้สายใต้มันทางเรียบซะส่วนใหญ่แต่ทาง
อืม อ่า
อืม
เหนือเจ้าอุโมงค์ตั้งหลายอุโมงค์นะเจาะ
อ่า
มีมีสองสามอุโมงค์อ่ะที่ต้อง
ภูเขาอ่ะ
ค่ะ
ต้องเจาะเจาะ
อืม
อืม
เขาไปเนี่ยในในทางสายเหนือนะ
ครับ
ต้องผ่านอุโมงค์แล้วต้องเจาะเข้าไป
อืม
อืมซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีที่ บริษัทต้องเชี่ยวชาญทางด้านขุดเจาะอุโมงค์อ่ะ
อ่า
อืม ไม่เหมือนทางสายใต้มันไม่มีขึ้นเขาลงอะไรต่างๆเนี่ยอืม
อ่าแล้วตอนประมูลเนี่ยเขาก็ต้องระบุด้วยว่าคนที่จะเข้ามาประมูลเนี่ยเขามีผลงานหรือมีประสบการณ์ทำงานแบบเนี้ยทำอุโมงค์แบบเนี้ยทั้งในประเทศ
อืม อืม
เท่าไหร่ต่างประเทศเท่าไหร่เขามีมาตรฐานของเขา
ครับ
อ่า
อืม
และเวลาที่เปลี่ยนไปถ้ามีการล้มการประมูลและประมูลใหม่เนี่ย
มันต้องจะ
ราคามันก็เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นนะ
แล้วมันต้องใช้เวลาอีกช้าล่าเอ่อมันทำให้โครงการมันช้าไปอีกอ่ะอืม
ช้าไปอีกราคา ราคาก็แพงสูงขึ้นไปอีก
ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกอืม
นะ อย่างสนามบินสุวรรณภูมินี่มีกำหนดจะสร้างแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ใช่ไหม สองพันห้าร้อยห้าเนี่ย
ใช่อืม
ถ้าสร้างตอนนั้นเนี่ยไม่กี่พันล้านหรอกแต่พอมาสร้างยุค ยุค
ยุคของแพง
ยุคที่มันแพงขึ้นน่ะ
มันก็แพงขึ้นทุกปี
ก็เป็นแสนล้านน่ะ
ค่ะ
เฉพาะถมที่เนี่ยคุณสมศักดิ์ดูแลอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็เจ็ดแปดหมื่นล้านแล้วอ่ะใช่ไหมเฉพาะถมที่เนี่ย
อืม อืม
นะมันเนี่ยอะไรที่ตัดสินใจเร็วตัดสินใจเร็วมันก็ประหยัดนะประหยัดต้นทุนแล้วประเทศชาติ
อืม
ก็ได้ประโยชน์นะครับนะถ้าไปยกลงยกเลิกอีกเนี่ยปัญหามันก็จะตามมาอีกหลายอย่างนะเดี๋ยวบริษัทที่ได้ก็ฟ้องอีก
ค่ะ
แต่กว่ามันจะเสร็จเรื่องคดีความนี่มันยืดเยื้อไปยาวนานนะ
อืม อืม
อ่า
นะครับเอาอย่างโฮปเวลล่าสุดเนี่ยก็ยัง สรุปกันไม่ได้ว่าจะจะยังไงจะจ่ายหรือไม่จ่ายนี่ก็ล่าสุดก็จะยื่นฟ้องศาลปกครองอีกรอบนึงแล้ว
ยัง ยัง ยังจะฟ้องกันอยู่เนี่ยมีหลักฐานใหม่อีก
ครับ
มีหลักฐานใหม่อีก
อืม
ค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือประชาชนที่เขา
อืม
ครับ
อืม
เดินทางลำบากก็จะไม่ได้รับบริการในส่วนตรงนี้ไปยิ่งช้าเข้าไปอีกนะคะ
ครับ อืมครับ
เดือนธันวาเนี่ยทางสปป.ลาวก็จะเปิด เส้นทางที่จะเชื่อมไปยังคุนหมิงแล้วนะ
อืม
อ๋อ
มันถ้าเราจะมาโอเอโอเอ
ใช่
วัดแกว่งกันไปมาขัดขากันไปมาเราจะตามก็ไม่ทันนะเราจะบ่นเอ้ยเราเห็นไหมเราล้าหลังกว่าเขา
อืม
วัคซีนก็ไม่ทันเขาแล้ว
เราตามก็ไม่ทันเออ
อ่านะเนี่ยก็เป็นมาเรื่องรถไฟอีก
อืม
นะคะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นอัปเดตล่าสุดเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้ฟังกันทันท่วงทีนะคะแล้วก็ช่วงนี้จะติดตามข่าวสารกันตลอดทั้งวันกลับมาอัปเดตกันอีกทีนะคะตอนหนึ่งทุ่มวันนี้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม อืม ฮะ สวัสดีครับ
ดีครับ